True Move H สี่ จี แอล ที อี และ สาม จี Nissan Navara เครื่องดื่ม S True Online ก็มาถึงโจทย์ประจำสัปดาห์จาก ซี พี
同学们，你们好！功夫课程我们已经学完了，希望功夫在能在以后的路上会帮助你们很多，也希望你们能把功夫用到用到华森里面。你们祝你们一路走好，加油，同学同学们！
วันนี้อาจารย์จูได้มอบภารกิจเป็นบทภาพยนตร์ถ่ายทำในฉากต่อสู้กังฟูเส้าหลินที่หักเหลี่ยมเฉือนคมทางด้านอารมณ์และการต่อสู้ซึ่งพวกเขาจะต้องใช้ทักษะการแสดงมากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา จากบทภาพยนตร์ที่ต้องแสดงออกทางด้านอารมณ์เป็นส่วนใหญ่ครูเต๋าจึงได้มาช่วยตีความบทให้ผู้ชิงฝันได้ทำความเข้าใจกับบทภาพยนตร์เพื่อนรักเพื่อนแค้นของฝ่ายชายแสดงโดยคู่แรกแชมป์ไฟซอลคู่ที่สองสตีเฟนวินและภาพยนตร์เพลิงร้อนตระกูลแค้นของสามสาวฝ่ายหญิงแสดงโดยเมจูนวันวาน
ทำไมพ่อแกถึงได้เลวขนาดนี้วะ
แกพูดถึงพ่อฉันแบบนั้นนะ
หรือไม่จริง ก็คนของพ่อแกน่ะแหละ ที่มาทำลายร้านพ่อฉันน่ะ
เมื่อแกพูดแบบนี้นะ งั้นความเป็นเพื่อนของเรา จบกัน
งั้นเรามาคอยดูกัน
โอเคแค่นี้ก่อนก็ได้
แค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน
หมายความว่ายังไงที่จะให้ฉันลุกออกจากงานที่ทำ
ก็หมายความว่าพี่ไม่เหมาะสมนะสิคนที่เอาแต่ได้พี่ไม่มีเมตตา สมควรที่จะเป็นผู้นำคน
ใช่พี่อ่ะไม่เคยเห็นเราสองคนเป็นพี่น้องพี่ทำลายไม่แต่คนใกล้ตัว
ใครบอกแก
ก็พี่กางอะสิก็คือจูนเป็นพี่สาวคนโต เมย์เป็นคนกลางเราเป็นคนเล็ก
ยากอ่ะยากยากขึ้นมาอีกหน่อยนึงเลยค่ะเพราะว่า มันเป็นบทอารมณ์ล้วนๆเลยอ่ะแล้วมันเป็น ตอนนี้ก็คือเราต้องเรียนกังฟูอ่ะ แล้วหนูก็ยังนึกไม่ออกเลยว่าอารมณ์ของคนจีนหรือกังฟูมันจะเล่นกันยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ตื่นเต้นนะเพราะว่ามันมีบทมีบทเข้ามามากกว่าวีคที่แล้วมากเลยเพราะว่าวีคที่แล้วนี่ไม่ได้พูดเลยแต่ว่าวีคเนี้ยได้พูดเยอะมากเลยงั้นแกก็คงไม่รู้สิว่ายายการมันพูดถึงแกว่ายังไงบ้าง มันน่ะบอกว่าแกน่ะ โง่
จริงเหรอพี่กางก็ไหนพี่บอกพี่รักฉันไง
แกนี่มันโง่จริงนี่น้องเล็ก
เรามาทำให้มันจบดีกว่า
ได้คิดว่าฉันกลัวพี่เหรอ ได้
ฮะ
นี่โอเค อ่าเริ่มเริ่มที่ครับ
คู่อื่นอาจจะมีปัญหาทางการแสดงอารมณ์ แต่สำหรับคู่นี้ปัญหาของพวกเขาคือ
แกก็เหมือนพ่อแกนั่นแหละ
แล้วพูดถึงพ่อฉันแบบนั้นนะ
รู้ไหมจริง ก็คนที่มาพังร้านพ่อฉันเป็นของของ พ่อแกไม่ใช่เหรอ
แล้วคนที่พังความรักของฉันล่ะ คือแกไง แกแย่งหลินไปจากฉัน เฮ้ย ทำไมแกพูดอย่างนี้วะ แล้วเงินที่ฉันให้แกยืมไปมันไม่เคยมีความหมายเลยใช่ไหม
<laughs> ถ้าแกเห็นเนี่ย
แกแย่งหลินไปจากฉัน
ก็ก็เขาทนคนอย่างแกไม่ได้นะสิ
ตลอดการเรียนในบ้าน Warrior Academy จะอยู่ภายใต้การสังเกตการณ์ของคณะกรรมการทั้ง สี่ คน และวันนี้ใน Acting Class คุณแคทและคุณโรเจอร์ ก็ได้เข้ามาสังเกตการณ์และให้คำแนะนำแก่ผู้ชิงฝัน เพื่อให้พวกเขาเข้าใจถึงบทบาทการแสดงมากยิ่งขึ้น
ทั้งสีหน้าทั้งแววตาทั้งอารมณ์นี่มันเหมือนแบบว่ามันเหมือนมีอะไรที่แบบดึงดูดมันออกมา ดึงออกมาอีก ดึงออกมาอีกเพราะพี่มีความรู้สึกยังไม่พอ สีหน้าแววตาแววตาที่สำคัญที่สุดเลย หน้าเนี่ยมันจะทำอะไรก็ได้ ตานิ่งๆแบบ มันก็ทำได้ แต่ถ้าแววตาออกมาปุ๊บเนี่ยมันจะส่งพลังได้มากกว่า แล้วมันส่งพลังให้เพื่อนด้วย Steven bring it out bring it out
Just keep smiling too much. <laughs> and, and it's kind of like, I, I know there's a situation where if we're in a bar and, and you really want to annoy me mm. and you, you want to make me angry as I would then
right. smile.
If I was Win, I would find that very, I would find that difficult to be against you.
Right.
ใน Warrior Academy นอกจากการเรียนการสอนด้านการแสดงและแอคชั่นแล้ว เรายังมีผู้มากประสบการณ์ในวงการบันเทิงที่ประสบความสำเร็จ ให้เกียรติมาให้คำแนะนำแก่ผู้ชิงฝันในทุกๆสัปดาห์ ซึ่งเธอคนนี้ก็มาสร้างสีสันให้ผู้ชิงฝันในวันนี้กับคุณไฮอาภาพรนครสวรรค์
เรื่องบุคลิกภาพเนี่ยน้องจ๋าหาซื้อไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องหาเอง เสริมสร้างด้วยตัวเราเองแบบไหน หูฟังตาดู สังคมก็เปิดโอเพนกันแบบว่าให้เราได้เห็นอะไร มาพัฒนาตัวเองได้ตั้งเยอะ มีอะไรอยากถามคะ
แล้วผู้ชายเตี้ยครับ
ผู้ชายเตี้ยแต่งตัวไง เตี้ยเหรอ เราเตี้ยเราก็อยู่แบบเตี้ยๆ ถามว่าเราอยู่อย่างนี้แล้ว หนักหัวคนข้างๆป่ะ เออก็ไม่ได้
และวันนี้คุณไฮก็มีหลักสูตรพิเศษมาช่วยสร้างสีสันและเพิ่มกำลังภายในให้กับทุกคน
เชฟบะ ซ้ายขวานั่ง เออ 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 โอเคเอามา music พี่ซอย ชู ไปเชฟปะตาดาดาตาตาตา ชา เชฟปะตาดาดาตาตา
จากบรรยากาศของความครื้นเครงในการพูดคุยกับพี่ฮายอาภาพรทำให้หนุ่มบีบอยไฟซอลผู้มีดนตรีในหัวใจ แอบมานั่งผ่อนคลาย ฟื้นฟูและผนึกกำลัง เพื่อเตรียมพร้อมในการฝึกกังฟูต่อไป
เราจะมาจินตนาการ
ใช่
จินตนาการมันก็ต้องเชื่อมโยงกับความเชื่อเนาะ
อ่ะวันนี้พี่เต๋าจะลองให้ ทุกคนนะคะ เอ่อเคยเห็นเมล็ดบัวไหมให้ทุกคนเป็นเม็ดบัวเล็กๆเริ่มจากตรงนี้เลยเป็นยังไง
อ่า
เม็ดบัวเนี้ย ถูกวางไว้ ก้น บึ้งของแม่น้ำ
ค่อยๆเจริญเติบโตขึ้นมา เราจะเป็นดอกบัวที่สวยงามที่สุด
ในขณะที่ทุกคนเรียน acting class อย่างตั้งใจ แต่มีอยู่คนหนึ่งที่ปลีกตัวออกมานอกห้องเรียนอย่างเงียบๆ และผู้ที่ทราบสาเหตุที่แท้จริง คงเป็นคนที่อยู่กับเธอตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นั่นคือเพื่อนร่วมห้องพักอย่างเมเม่
ตอนที่พี่วานออกจากคลาสไปเม่ก็ไม่รู้ว่าทำไมพวกพี่ทุกคนเขาก็ถามเม่ว่าเกิดอะไรขึ้น คือ เม่ก็ไม่ค่อยอยากจะเล่าว่ามันเป็นอะไรเพราะว่ามันอาจจะเป็นเรื่องกับเม่กับพี่วานสองคน
มีปัญหากับน้องเมเม่น้องเขาบอกว่าเขาโกรธหนูเรื่องที่ว่าหนูจู้จี้จุกจิกเกินไปหนูเป็นคนเจ้าระเบียบแต่หนูไม่รู้ว่าน้องเขากดดันแต่เขาไม่ยอมบอกหนูทั้งที่หนูถามเขาประจำว่ารำคาญพี่ไหมเขาก็บอกไม่รำคาญแล้วหนูไปบอกเขาว่าเขาผิด เขาก็ขึ้นมาวีนใส่หนูเลยว่าเขาทนหนูไม่ไหวแล้ว บอกทนพี่ไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหนูก็แบบ หนูก็อึ้งอ่ะ แล้วเขาก็ไม่คุยกับหนูเลย
พี่วานไปตะคอกใส่น้องด้วยสีหน้าของพี่วาน เวลาเขาพูดเขาจะจริงจังมากแล้วพี่วานนี่เขาเป็นคนที่แบบว่า เขาเขาเขาคิดว่าตัวเองอะ เป็นผู้ใหญ่เด็กต้องฟังเขาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ทะเลาะกัน
จากความกดดันของการฝึกซ้อมทำให้มีคำพูดบางคำของวันวานพาดพิงไปถึงคนอื่นจนทำให้เกิดความไม่สบายใจ รวมไปถึงเธอคนนี้ด้วย
ก็อย่างแรกที่ได้ยินมาเลยก็รู้สึกเสียใจ เสียความรู้สึกคนที่เขาได้ยินได้ฟังจากที่พี่วานเล่าให้ฟังอะไรอย่างเงี้ย เขาก็รู้สึกแบบไม่ชอบฟ้าไปด้วย
แต่หนูอึดอัดมากอะ หนูก็ไม่รู้หนูผิดอะไรอ่ะ บางทีการที่เราเป็นพี่ใหญ่อ่ะเราแค่สอนน้องแต่เราไม่รู้ว่าน้องรำคาญ อืม แล้วเราก็อายุห่างกับเขา แล้วเขาก็แบบเขามีเพื่อนเยอะเขาก็แบบ โอเคน้องห่างกับเราทีนี้เขากลายเป็นว่าทุกคนเข้ากับเราไม่ได้เลยเราก็คิดไปอย่างนั้น มันก็เลยกลายเป็นความเครียด
จากรอยร้าวที่เกิดขึ้นครั้งนี้จะมีสิ่งใดที่มาประสานได้ความรักความสามัคคีจะกลับคืนมาอีกครั้งหรือไม่ต้องติดตาม กิจกรรม Popular Vote ส่ง เอส เอ็ม เอส โหวตหมายเลขประจำตัวผู้เข้าแข่งขันที่คุณชื่นชอบ เอ็ม ดับเบิลยู หนึ่ง จูน เอ็ม ดับเบิลยู สอง เมย์ เอ็ม ดับเบิลยู สาม พลอย เอ็ม ดับเบิลยู สี่ วันวาน เอ็ม ดับเบิลยู ห้า เมเม่ เอ็ม ดับเบิลยู หก ฟ้า เอ็ม ดับเบิลยู เจ็ด ไฟซอล เอ็ม ดับเบิลยู แปด ใหญ่ เอ็ม ดับเบิลยู เก้า แชมป์ เอ็ม ดับเบิลยู สิบ สตีเวน เอ็ม ดับเบิลยู สิบเอ็ด ยาว เอ็ม ดับเบิลยู สิบสอง วิน กติกาการร่วมสนุก ส่ง เอส เอ็ม เอส หมายเลขประจำตัวผู้เข้าแข่งขันที่คุณชื่นชอบ แล้วส่งมาที่ สี่ เจ็ด หก สี่ ศูนย์ เก้า เจ็ด หก บาทต่อครั้ง ผู้เข้าแข่งขันคนใดจะได้รางวัล Popular Vote ติดตามผลได้ในสัปดาห์สุดท้าย
แล้ววันนี้โจทย์ของครูก็คือ ครูให้โอกาสแค่สามเทคเท่านั้น
Action ทำไมพ่อแกถึงได้เลวขนาดนี้วะ
ไอ้ที่ฉันพูดไอ้โอ้ไอ้ที่ฉันให้ Action นี่ที่ฉันพูดโอ้โหอะไรวะเนี่ย
ครับครับ ให้โอกาสสามเทคนะไปนั่งนึกดีๆก่อนไหมรวบรวมสมาธิก่อนไหม
อะไรล่ะ
เรามันอยู่ที่เราจะไขว่